วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ในพรรษา เป็นวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันดีวันมงคล วันเริ่มต้นแห่งความสำเร็จชัยชนะ เพราะเป็นราศีสิงห์ คือผู้มีอำนาจ การเริ่มต้นดีมีอำนาจก็คือผู้ชนะไปแล้ว วันนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านเจริญพุทธมนตากรรมฐานภาวนา แผ่เมตตา อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ โลกวิทูนะโมพุทธายะ จินาตาจิมานิโนเยนะเยโนสิทธิโอภาสิทธิ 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 พุทโธตั้งจิตธัมโมตั้งใจ สังโฆตั้งจิตตั้งใจ ตั้งโดยนะโมพุทธายะ พุทโธตั้งธัมโมตั้ง สังโฆตั้ง พุทโธตั้งธาตุธัมโมตั้งขันธ์ สังโฆตั้งจิตตั้งใจนะโมพุทธายะตั้ง ขับไล่เสนียดและจันไรทั้งหลายศัตรูมูลมารจงหายสิ้นไป อุอูอะอีโอนะโมพุทธายะ อุอูอะอีอะพุทธมะอีโอ อุอูอะอีโออะอีอะอีโอยะมะอีโอ อุอูอะอีโอนะโมพุทธายะ อุอูอะอีอะพุทธมะอีโอจินาตาสิมานิโนเยนะเยโนสิทธิอุปาสิทธิ อนันตกวาลานังเอตังพุทธังเอตังธัมมังเอตังสังฆัง มหาปุญญังมหาลาภังมหาโชคมหาลาภมหาเดช มหาอำนาจมหาบารมีสัพพบารมีภวันตุเม Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namo bodhisattānaṃ namo vimuttānaṃ, imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. โอม แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระโพธิ์ศพ แม่พระธรณี แม่พระคงคา ปกปักรักษาคุ้มครองผองภัยภยันตรายอย่ามาใกล้ ท้าวมหาราชจตุโลกบาล สถิตรัตตา ตาตะมุนกภาหุปเก ปกปักรักษาคุ้มครองทั้งสี่ทิศ ไปภพใดภูมิใดสถานที่ใด เทวดาทั้งสี่ทิศรักษาคุ้มครอง ปู่ฤาษีพญานาคครุฑยักษ์ ตลอดถึงพ่อปู่มนตา พ่อเกณฑ์กา หมอพญาเกณฑ์กา พ่อปู่มนตาแก้ว หมอพญาเกศขัง ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลลูกหลาน ให้สุขกายใจ เดินทางไปภพใดภูมิใด ขอให้ปลอดภัยจากปัญหาอุปสรรคใดๆ ขอให้เจริญ เจริญ เจริญ ยิ่งๆ ขึ้นไป ณ กาลบัดนี้ Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā piyā mamaṃ, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca catulokapālā ca devā ca yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, sukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ, ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, santtu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Siddhimatu, siddhimatu, siddhimatu. Arahaṃ sammā.